ตลาดนัดโคกระเบือพี่น้องทั้งอันอันตลาดดอนทอยทั้งอำเภออากาศเสาร์มื้อนี้เสาร์วันจันทร์ที่แปดพี่น้องเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อนี้ควายก็หลายคือเก่าล่ะพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อแน่นั่นล่ะหันเข้ามาซ้ายนี่เวียดนามซื้อเบิดได้ควายอืมโอ้แม่นางหรือแม่ลูก เขาเจ้าซื้อเอาแล้วนี่เนาะ
แม่เพิ่นซื้อให้เป็นรถมา
ก้อยก็มีอยู่เขาเจ้าหันซื้อเอาเบิดละ
เขาเจ้าซื้อไปแล้วห้ย
เนาะเขาเอาแต่เด็กติเนาะ
ซื้อจะไปแล้ว
มาสายบ่ได้เนาะบักตู้ขี้ตาเขาก็เอาบ่อีตู้นี่
กีตาร์เขายังเพิ่นเอาอยู่
บ่ จักบาทละตู้
กีตาร์เด้นี่
บ่
กีตาร์เด้นี่
โอ้ตู้บ่มีขี้ตา โอ้ตู้มักส้นคนจนมักบูเขาว่าเนาะ เท่าไหร่ราคาเพิ่นโอ้หนึ่งหมื่นพันนี่บ่หมื่นพัน
เออพอพันนี่อีก
โอ้พอพันลูกหยังนี่
เบิ่มพันล้านพุ่นนี่
โอ้ลูกเบิ่มหลายไปในราคาเพิ่น
เออสิบสามสิบสาม
หนึ่งหมื่นสามพันนี่พี่น้อง ราคาห้องต่อรองได้ผู้ใดอยากได้ควายก็โทรเข้ามาเบอร์เขาเบอร์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
สามห้าแปดหนึ่ง
สามห้าแปดหนึ่งอ่าพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ควายโทรมาเลย ขายจักบาทซ้ำนี่
เช้าเอ็ดจังเลย
โอ้ได้เศร้าพุ่นตี
อืม
มันอ้วนเนาะ
เงินบ่พอจ่าย
อย่าเลี้ยงมาก
อืม เงินบ่
ซื้อควายเขาแล้วนี่ซื้อควายเขาก็ทาเงินอยู่นี่
เงิน เงินมันมาพอ
มันว่าซื้อแพงมันจะขืนบ่ได้
โอ้สิคืนวะติ
เยี่ยมเนี่ย
บ่ได้ได้อตีได้ซื้อแล้ว
กูซื้อแล้วกูซื้อควาย
เฮ้ยยังไงพี่
นี่ก็ซื้อควายเขาเหรอ
ซื้อแล้วคืนบ่เขาบีบหำเด้ทับหำเด้
เออบ่ได้ ลองโลด
เขาจะทับหำเด้ซื้อแล้วคืน
จะปรับไปปรับพันหนึ่งอะเจ้า
หำ ปรับพันหนึ่ง
เอ้ยบ่เอาเหี่ยวสามพัน
เขาจะเอาสามพันเดียว
เหี่ยวสามพัน
เพราะว่ามันซื้อแล้ว
เออมันได้ซื้อตกลง
ซื้อกันแล้วเด้มันตามธรรมเนียมเด้มันเป็นหยังคือสิคืน
การซื้อกันขายในตลาดเนาะ
ตอนนี้ตอนนี้ขาดเท่าไหร่สองหมื่นห้า
มันเจ็ดห้าร้อยนี่
โอ้หลายแนวที่เวียดก็ได้
บ่ได้แล้วเฮ็ดควันมือนี่แหละ
โอ้สิได้เฮ็ดคนมื้อนี้ละติเฮ็ดเวียดมื้อนี้ละ ยังว่าปรับพันอยู่ได้บ่เนาะ
บ่ได้
คันเอามารถ3,000หันจะคืนมันบ่
คืนนอนเลย
3,000จ่ายมาพี่
แมนมันบอกว่าเงินไม่มีพอ
เงินบ่พอ
ไปบ่แม่บ่พอจะ
เออ
แม่นบ่เนาะ
เออเงินไม่พอจริง
บ่พอ
ๆ
เงินไม่พอยืมพี่แท้ใส่ยืมอง
จะซื้อ
ไม่ไม่ไม่ให้ยืม
พี่ บ่ให้ยืมหอยมานำกันบ่ให้ยืมบ่ได้
ใครของมัน
ของไผของมันว่าซั่น
มันบ่ได้ออกตลาดแล้วมื้อนี้
เนาะ บ่ได้ออกตลาดเด้เขาบีบหำเด้
มันออกแล้วกลับ
อ๋อเขาไปใส่มืออื่นก็สิมาคือเก่าเขาจะเมียนมื้อนี้ละไปแล้วหัวหน้า
ยังยัง
เท่าใดราคาเพิ่น
ว่าว่าสิขายสองหมื่นแปดนะบาท
นี่บ่
อืม
ตัวใหญ่ๆนี่
ครับ
นี่พี่น้อง หาใส่อีกได้เนาะ28,000เนาะราคานี่ห้องบ่หรือราคาต่อได้อยู่
มองขายเลย
โอ้มองขายโลด28พี่น้องพุ่นน่ะ
สามหมื่นรุดลงมาเลย
โอ้บุเนี่ยเพิ่นน่ะตัวบักใหญ่หนึงบ่แม่น104เพิ่นบอกความสูง บ่ฮอดดอกเนาะ
เออ
แต่ว่าลูกแม่ลูกหยังล่ะลูกเพิ่นนี่
ลูกแม่นี่ลูกบุกเบิ้ม
ลูกเบิ้มพุ่นน่ะ โอ้ราคาเศร้าแปดเพิ่นว่ามองขายรถว่าซั่นพ่อใหญ่มีเบอร์บ่ล่ะ
มี
ศูนย์หยังเนาะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้า
หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่
หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เนาะ
เออ
เอาโทรมาไว้ๆด้วยพี่น้องเด้อมันบ่มันตัวน้อยไปได้ได้ควายมันนี่พุ่นน่ะ
กล้วยกล้วยต้องเลี้ยงกล้วยเขาซื้อแพงเนี่ยแต่เขา
เนาะ เนาะควายเป็นแสนพุ่นตะกี้เดี๋ยวนี้เหลือสองหมื่นแปด
อืม
อันซุ่มบักเถิกนี่เด้สันทางเฮาบ่
โมแมน
เอาแม่เนาะมีเท่านี้เนาะ
เออผมขายเบิดแล้วหาโตเขาเอาขึ้นเบิด
นี่พี่น้องโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเลี้ยง
เหลือโคมเดียว
ซื้อไปไว้แน่นี่แม่ว่าไงนึงนี่สามหมื่นบ่นี่
บ่ได้ขายดอก
โอ้ยรูปสี่พันสุดละ
ฮะ
เขาให้เช่าหาหนึ่ง
เขาให้เศร้าหาล่ะซื้อมาสามหมื่น
ซื้อสามหมื่นเขาให้เช่าหา
ห่วย
ขาดทุนจด
มันรูปลายทบัน
ขาดทุน
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำมันตู้นี่บ่
มันเขาถู
เนาะ
มันรวมเป็นราคา
ตู้มันบ่เป็นราคาเนาะ
บอกก็
บ่เสียมันเป็นมันเป็นได้เนาะเขาให้สามหมื่นบ่ติ เขาให้เศร้าหาโอ้ย เอาเมื่อเสื่องรับจ้างแล้วเนาะ เอาเมื่อเสื่องรับจ้างคนละไปเฮ้ย
ทีนี้ทีนี้เพชรใบมาเนี่ย
แม่มันไปใส่ละ
บอกขายแม่มันบอก
แม่ไปเวียดเดี๋ยวแต่ลูก
กาแฟซองป๋อง
โอ
บอกขายแม่มันออกเบิดแล้วบ่นี่
้ แม่มันไปละจักบาทละนี่ราคาลูกมันนี่
จัก
ฮะตัวจักบาทละนี่
หกพันคูนี่
สองตัวนี่หกพัน
เอาไปขึ้นเลยเอาขึ้นเมื่อเลยบาท
แม่ไปเวียดนามแล้วตัวงามอยู่ตัวละเนาะ
ตัวตัวคู่มันนะตัวคู่ห้องไป
เพิ่นว่าหกพันว่าสันสองตัว
บ่แล้วห่วยสี่พันหนึ่งเลย
ฮะ
สี่พันเมาเราเราขายถึงเลย
โอ้ <laughs> สี่พันว่าสัน
เมาเราเราขายถึงเลยนี่
โอ้
เอาลงเอาลงขีบไปเลยกำลังลิ้นเราเราขีบไปเลย
เออ
สองพันเจ็ด
เนี่ยเท่านั้นเลยสามเท่านั้น
มันบ่เว้า พ่อยังไงคู่นี่เขาได้หมื่นเอ็ด
มือเดียวจังไดเพิ่นว่าหกพันหนึ่ง
อ๋อว่าตัวเดียวเลย
บ่
ตัวเดียวเลยตัวเดียวก็ได้
ห้องหาแม่แล้วแม่ไปเมืองนอก โอ้ยเจ็ดไปเนาะแล้วเราก็ซื้อดีอยู่ ซื้อกันเบิดล่ะพี่น้องเปียดเขาห้อยพิษณุโลกคือบ่เห็นยันบ่เห็นมาอยู่เพราะว่าควายจอยยังเหลือเบิดอยู่ถ้าพิษณุโลกบ่มาเนี่ยควายจอยบ่ได้ขายเด้มีแต่มีแต่เวียดเวียดพัดพัดเอาควายเนี่ยอ้วนนี่แล้ว ซุ่มเวียด นี่ ซุ่มใจจอยนี่ยังบ่ได้มาเอาก็หมายถึงว่าห้อยพิษณุโลกบ่มาอันห้อยพิษณุโลกมานี่พระเจ้าสิเอาอันควายซุ่มจอยนี้เบิดเลย ห้อยเหนือบ่เข้าบ่คือเห็นควายจอยบ่ได้ขาย
บ่บ่เนื้อบ่มาก
เหนือไปใส่เหรอโอ้อยู่อันโคกเจริญก็บ่เห็นเหนือดิ เขาไปใส่บุญ
ลุงวิมลแม่ม่านทั้งคู่มีผู้อยากได้บ่
อืม ควายเลี้ยงติ
ครับผมสามหมื่นเก้าพันบาท
สองตัวนี้นั่น
แม่นครับ
นี่พี่น้อง
สองเดือนกับสามเดือนท้อง
มัน ท้องนั่น
โต
สมพอพันไว้
ครับผมพอพัน
สามหมื่นเท่าไรล่ะนี่
ประมาณร้อยห้าสิบได้บ่เนาะ
สามสามหมื่นเท่าไร
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพันนี่บ่หรือเก้าร้อย
เก้าพัน
เก้าพันนี่พี่น้องสองตัว
มีรถส่งพร้อม
ปัก รถส่งให้ถึงบ้านเนาะผู้ใด
บ่ไก่เด้อบ่เกินร้อยโล
คนใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์เฮาศูนย์หยัง
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
เก้าสองเจ็ดสี่
เก้าสองเจ็ดสี่เอาผู้ใดสนใจก็โทรมาแม่ใหญ่ๆนี่เด้สัน
ใหญ่ๆ
ของไผนี่
เพิ่นขายแล้วครับ
โอ้เขาชื่อไปแล้วเวียดนามเราแล้วเนาะ
คนละเจ้ากัน
โอ้คนละเจ้าเวียดนามเอา
อันนี้หลวงปู่อุ่น หลวงปู่อุ่นนี่
อ่า
ต่อมา
แตกแล้วหันกรอบหันไปซื้อเด้อ
เออ โอ้อิทธิฤทธิ์
อ๋อ อิทธิฤทธิ์
อิทธิฤทธิ์
รุ่นอิทธิฤทธิ์
รุ่นอิทธิฤทธิ์หลวงปู่อุ่น
<laughs> หลวงปูนแลกเปลี่ยนแลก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 กันบ่
หลวงปู่พานเป็นศิษย์หลวงปู่อุ่น
เอาผู้พานี่ลูกศิษย์บ่
ครับ
โอ้ปูนเป็นอาจารย์
ลูกศิษย์ ครับ
โอ้เอาอาจารย์ดีกว่าเลยเนาะ
เออเหนือกว่า
เนาะ เหนือกว่าเขาแต่ว่าหลวงปู่พานคือว่าคักอยู่ซั่น
ผ่านได้แต่ตลอด
โอ้พานตลอดเด้ล่ะแต่เก่า
เออแต่หลวงปู่อุ่นนี่อุ่น
เนาะ เป็นเรื่องแล้วพี่น้องเวียน
นี่มึงบ่เอามึงบ่ได้แล้ว
ย่ามกำไรคือบ่เอามาขึ้นติ
ยามมีกำไรคือบ่เอามา
สิว่าเพียงตัว
เออปลาซื้อแพงเหรอหาวิธีคืนว่าไรเด้ว่าเล่นซอยว่าไร
มันมีการขาดกันได้
อืม
มีการได้ขาดตัวที่ออกตัวบ่ได้บ่เอาพันหนึ่งเอาอย่างกูซื้อกล้วยเขาแล้ว
อืม
เออเสียแล้วก็ต้องเอา เออมีกำไรมึงก็บอกมาขึ้นเขาเนี่ยสั่น อยู่อยู่
เออ
คือกัน เออ มีค่าก็คือกัน มีกำไรก็เอามาขึ้นเขาเนี่ยแหละ เออแล้วมึงสิไปหาซื้อได้ก็ซื้อยากกว่านี่ประวัติบ่ดีเออมึงเมียบ่ได้กูจะเอิ้นเจ้าของตลาด
อ่า สองหมื่นเอ็ดซื้อแล้วบัดจะขึ้นติ
เออมึงก็ตัดสินใจเองเลย
เออเนี่ยต้องเสียให้เขาแล้วเนาะเจ้าจะเสียค่าปรับสามพันเขาเอาอยู่สามพัน
เขาก็ไปเฮ็ดใบมาแล้ว
หรือหรือสิฮอหรือสิฮอผ่าขาวเมื่อบอกติ
ร้อยเดียวพันหนึ่งกติกาการขาย ลากคอมาแล้วนั่น
เออ เอาห่อผ้าขาวเมื่อ
ผมเฮ็ดตรงนี้มันได้บ่
เมื่อไรเด้โอ้ยเด้
ขยำมาเนาะ
ยามแล้วเนาะ
มันสิได้ขายเกียร์บ่มันขึ้นแล้วซื่อ
มีกำไรมึง
เอาพันโลสามพันเอาสามพันแล้ว
เอาสามพันบอกเอาเมื่อกระสันกับห่อผ้าขาวเมื่อติ <laughs> โอ้งกันยังบ่ยอมกันบ่โอ้ถ้าจะบ่ยอมเวียดเด้เพิ่นเออ
ตัวมัน
มันยาม
ให้รถให้หนามรถ
อืม โอ้ สรุปแล้วเพียงได้บันไล่กัน
เอามันเลย มันสิไม่แต่เอาก็เอามันสิได้บ่
เอาไปเอา
เออเนียนมันเลย
ตกลงกันตกลงกัน
อ่ามึงจะหนีอย่างเดียวได้
หนีก็คือบ่ให้เขามาอีกแล้ว ห้ามเขามาตลอดชีวิตว่าซั่นให้มันหนีก็ได้บ่ให้เขาเลยหันหนี้นั่นเนาะบ่ให้เขาตลอดชีวิตหนีได้ว่าซั่นอย่ามาเด้ว่าซั่น
มันได้ใจมัน
เออหันไม่เอาก็ไม่ต้องให้เข้าตลอดชีวิตเลย ตกลงกันเลยถ้าไม่เอาก็บ่เป็นหยังก็คือห้ามเข้าตลอดชีวิตตลาดนี่นั่นอ่าไปคุยส่วนตัวกันเลย เจ้าของเพิ่นอืมได้ไหมนักตัวละตา
สอง
โอ้ขายเบิดล่ะ
ซื้อหัวเนื้อมาซื้อหัวเนื้อ
โอ้มาซื้อไปซื้อว่าเนื้อ
แต่งงาน
โอ้พอดีมาหาหล่อในนี่เนาะ